สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
คนที่เหี้ยเนี่ยใช้เครื่องแบบหาแดกอยู่
ปัญหาที่คุณกันพยายามจะแก้ไขปัญหา
ขอให้ครอบครัวมึงมีอันเป็นไปมีแต่ความชิบหายนะไม่ว่าจะเป็น7 โคตร 8 โคตรนะ
ที่ชายแดนฝั่งกัมพูชาเนี่ย หรือว่ามันอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณกันมากกว่าที่คุณกันคิด
แล้วก็ใครที่รู้ตัวผิดอยู่แก้ไขเหอะเพราะประชาชนไม่มีจะแดกแล้วนี่มึงยังจะเอาประเทศเอาแผ่นดินไทยให้คนอื่นอีกเหรอ
ดิฉันก็เลยอยากให้คุณกันซึ่งตอนนี้มีกระแสสูงมากเนาะคือ คนฝั่งอนุรักษ์นิยมที่แบบว่ารักชาติรักแผ่นดินเนี่ยตอนนี้คือแบบมองคุณกันเป็นฮีโร่
นะแล้วก็สแกมเมอร์ตัวเดียวอ่ะยอมรับได้ไหมอ่ะว่ารู้จักกันหรือเหี้ยอะไรแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องพูดแฟร์
ดิฉันอยากให้คุณกันออกมาช่วยทุกคน
แล้วก็ท่านนายกในปัจจุบันนี้นะอย่าเดินหนีไมค์ถ้าท่านอยากให้ผมเลือกในสมัยหน้าและอยากให้ผมเป็นกระบอกเสียงให้อ่ะ
ด้วยวิธีที่ มันตีไปที่ใจกลาง เลยก็คือว่าออกมาเรียกร้อง
อย่าเดินหนีไมค์
คุณอนุทินออกมาเรียกร้องคุณธรรมนัส
ครับท่าน มาครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเรื่องของกันจอมพลังไอซ์รัชนกนะครับ
สรุปแล้วท่านมีความเกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือเปล่าหรือว่าไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการนู่นนี่นั่นคือไม่มีการออกมาให้ข่าว
ในเรื่องของว่าคุณกันจุดใต้ตำตอหรือเปล่าเกี่ยวกับที่สนิทคุณธรรมนัส
แค่พูดว่าจะบ้าเหรอสแกมเมอร์
คนเราสนิทกันได้ผมเข้าใจนะครับแต่ว่า
ผมนี่จับ
มันจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเลยแล้วคุณไอซ์ก็บอกว่าคุณกันเนี่ยได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงเกษตรด้วย
ผมนี่เป็นคนให้ข้อมูลคือไม่ใช่ เราถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับคุณเบนจามินบาวเออร์เบอร์เกอร์ที่ตอนนี้เป็น
นะแต่ว่าเขาก็ช่วยสังคมช่วยชาติคือผมบอกผมชอบไอซ์รัชนกนะ
การคว่ำบาตร และ
พรรคส้มเนี่ยผมไม่ได้ชอบพรรคส้มทั้งพรรคนะเพราะแม่ง 112รูปคมในหลวงเหี้ยอะไรเงี้ยผมเกลียดความระยำพวกมันอยู่แล้ว
คือ มันปฏิเสธไม่ได้นะคะคุณกันเองก็ยอมรับว่าคุณกันเนี่ย เป็นคนสนิท
แต่ไอซ์รัชนกดูเป็นคนตรงไปตรงมาขุดถอนรากถอนโคนดีมากโรมรังสิมันเนี่ยผมชอบ
กับคุณธรรมนัส งานแต่งก็ไปอวยพรกันเป็นคนสำคัญที่ขึ้นไปอวยพรแล้วก็
นอกคนอื่นผมไม่ชอบเลยนะครับ ส่วนกันจอมพลังเนี่ยผมรักนะเพราะว่าเขาช่วยประเทศชาติแม่งไปเหนื่อย4 เดือนขนาดนั้นนี่เหี้ยเข้าใจว่า
ต้องบอกว่าในชีวิตการทำงานที่เป็น นักบุญของคุณกันนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากคุณธรรมนัสเยอะมาก
คนที่ทำงานราชการได้เงินเดือนแดกภาษีไม่มีใครโผล่หัวไปแบบกันเลยนอกจากทหารหารใช่ไหม
คุณกันไม่ยุ่งกับการเมือง แต่ใช้ฮอของกระทรวงเกษตร
แล้วลองมาฟังไอซ์กัน
ในการไปลงพื้นที่ ดิฉันมีรูปนะอันนี้ตัดสินใจอยู่ว่าจะเปิดดีไหม อ่ะแต่พูดไปละ นะคะแล้วก็ หลายหลายหลายครั้งเนี่ยบริษัทของคุณกันก็ได้รับการ เรียกว่า ได้โครงการจากกระทรวงเกษตร นะคะแล้วก็เป็นวิธีการแบบเฉพาะเจาะจงซึ่งเป็นวิธีการที่พอต่ำกว่า 500,000 เนี่ยมันเลือกจิ้มผู้รับเหมาได้เลยซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งคำถามมาตลอดกับวิธีการจัดซื้อจัดจ้างแบบนี้แล้วถ้ายิ่งมีสายสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งแน่นแฟ้นเนี่ย
คือเข้าใจนะเว้ยว่าคนเราแม่งสนิทกันสนิทรัฐมนตรีมีการหัวประมูลหัวงานกันซึ่งแม่งเป็นทุกกรม
ประชาชนเขาตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยได้
ทุกกรม ทหารเหมือนกันไอ้บริษัทต่างๆที่แม่งซ่อมบำรุงปืน
ดังนั้นเนี่ย ดิฉันเชื่อว่าแฟนคลับ
บำรุงฮออะไรเงี้ย
คุณกันจอมพลังจำนวนมาก
หัวประมูลปลอมยัดใต้โต๊ะทั้งนั้นอ่ะจริงๆเรียกตบมากลางสี่แยกก็ได้คือต้องบอกว่าคนที่สวมเครื่องแบบเนี่ยแม่งมีนอกมีในทุกตัวยกเว้นพวกแบบ
ก็เคยรับสายสแกมเมอร์ หรือบางส่วนเนี่ยอาจจะเคยถูกหลอกและสำเร็จ คนที่สนับสนุนคุณกันแต่กลับกลายเป็นว่าคนข้างกายคนสนิทของคุณกันเองเนี่ย
ตลาดประทวนตลาดล่างมาหน่อยตลาดที่แบบคนทำงานอ่ะปฏิบัติการอ่ะ แต่ตลาดผู้บริหารนี่คือแม่งแดกยับนะถ้าคนขาวก็ดีนะครับผมก็ขอให้ท่าน
กลับถูกตั้งคำถามว่า เกี่ยวพันหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง กับ
ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะขอบคุณที่เป็นข้ารับใช้ประชาชนแล้วก็รักประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็พระมหากษัตริย์เป็นจุดยืนนะรวมถึงชาติ
คนที่ถูกครหาว่าเป็นสแกมเมอร์ตัวเบ้บาวเออ ร์เบนจามินบาวเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยหรือไม่ แล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเฮ้ยผู้สนับสนุนเพจของคุณกันเนี่ยมันจุดใต้ตำตอหรือเปล่า
ที่ทุกคนต้องเสียเลือดเสียเนื้อแล้วก็ ไม่สามารถเสียศักดิ์ศรีได้ แต่คนที่เหี้ยเนี่ยใช้เครื่องแบบหาแดกอยู่
ปัญหาที่คุณกันพยายามจะแก้ไขปัญหา
ขอให้ครอบครัวมึงมีอันเป็นไปมีแต่ความชิบหายนะไม่ว่าจะเป็น7 โคตร 8 โคตรนะ
ที่ชายแดนฝั่งกัมพูชาเนี่ย หรือว่ามันอาจจะอยู่ใกล้ ตัวคุณกันมากกว่าที่คุณกันคิด
แล้วก็ใครที่รู้ตัวผิดอยู่แก้ไขเหอะ
ดิฉันก็เลยอยากให้คุณกันซึ่งตอนนี้มีกระแสสูงมากเนาะคือ
เพราะประชาชนไม่มีจะแดกแล้วนี่มึงยังจะเอาประเทศเอาแผ่นดินไทยให้คนอื่นอีกเหรอ
คนฝั่งอนุรักษ์นิยมที่แบบว่ารักชาติรักแผ่นดินเนี่ยตอนนี้คือแบบมองคุณกันเป็นฮีโร่
นะแล้วก็สแกมเมอร์ตัวเดียวอ่ะยอมรับได้ไหมอ่ะว่ารู้จักกันหรือเหี้ยอะไรแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องพูดแฟร์
ดิฉันอยากให้คุณกันออกมาช่วยทุกคน
แล้วก็ท่านนายกในปัจจุบันนี้นะอย่าเดินหนีไมค์ถ้าท่านอยากให้ผมเลือกในสมัยหน้าและอยากให้ผมเป็นกระบอกเสียงให้อ่ะ
ด้วยวิธีที่ มันตีไปที่ใจกลาง เลยก็คือว่าออกมาเรียกร้อง
อย่าเดินหนีไมค์
ออกมาเรียกร้องคุณอนุทินออกมาเรียกร้องคุณธรรมนัส
ครับท่าน